เข้าลานประมูลมาแล้วค่ะลูกค้ากับ Yamaha x-max สามร้อย abs ปีจสองพันยี่สิบ ทะเบียน หนึ่งกไก่ททง หนึ่งเก้าสามห้า เปลี่ยนสีลงเล่มแล้วลูกค้ามาพร้อมกับ บี เอส ซี เรียนเชิญค่ะ
ค่ะ ร้อยสามสิบสาม Yamaha x-max สามร้อย ABS ค่ะ จะได้แบบปี สองพันยี่สิบ เปลี่ยนสีมา ลงเล่ม บี เอส ซี ข้ามในการ สามพันสองร้อยสิบ บาท ราคา หกหมื่น บาท
หกหมื่น บาท
หนึ่งท่านกับเบอร์หาลำประมูลเปิดราคามือหนึ่งพันที่ลำประมูลสตอกกับมือสองพันสามพันที่ลำประมูลมือสามสิบพันเป็นราคาหกหมื่นสี่พันห้าพันที่ลำประมูลมือหน้าพันที่ลำประมูลหน้าหกหมื่นห้าพันหกพันเจ็ดพันเป็นราคาหกหมื่นเจ็ดพันสดามหกหมื่นเจ็ดพันแปดพันหกหมื่นเก้าที่ลำประมูลนะหกหมื่นเก้าเจ็ดหมื่นบาทสแดงเจ็ดหมื่นบาทหนึ่งพันละเป็นเจ็ดหมื่นสองพันสามพันที่ลำประมูลด้านหลังเลยค่ะเจ็ดหมื่นสามสดามเจ็ดหมื่นสามสิบพันที่ลำห้าพันนะเจ็ดหมื่นห้าหกพันเจ็ดพันที่ลำประมูลเจ็ดหมื่นเจ็ดด้านหลังเลยค่ะเจ็ดหมื่นเจ็ดพันที่ลำประมูลเจ็ดหมื่นเจ็ดซึ่งต่อตามราคาได้เจ็ดหมื่นเจ็ดพันแปดพันเปลี่ยนเจ็ดหมื่นบาทเจ็ดหมื่นเก้าแปดหมื่นบาทที่ลำประมูลสดามแปดหมื่นที่ลำประมูลแปดหมื่นบาทแปดหมื่นบาทนับหนึ่งหนึ่งพันที่ลานประมูลนะแปดหมื่นหนึ่งพันซึ่งต่อตามราคาเลยแปดหมื่นสองแปดหมื่นสามแปดหมื่นสี่แปดหมื่นสี่แปดหมื่นห้าแปดหมื่นห้าหกพันที่ลานประมูลแปดหมื่นหกแปดหมื่นเจ็ดแปดหมื่นแปดรับไปแล้วค่ะแปดหมื่นแปดแปดหมื่นเก้าราคาตอนนี้แปดหมื่นเก้าซึ่งต่อตามราคาได้แปดหมื่นเก้าเก้าหมื่นบาทรับไปแล้วค่ะเก้าหมื่นบาทซึ่งต่อกันใหม่เก้าหมื่นบาทที่ลานประมูลนะเก้าหมื่นบาทที่ลานประมูลซึ่งต่อกันมีราคามาใหม่เลยเก้าหมื่นบาทเก้าหมื่นบาทนับหนึ่งหนึ่งราคาอะไรซึ่งต่อยกใหม่เก้าหมื่นหนึ่งสองพันออนไลน์เก้าหมื่นสองพันเก้าหมื่นสองพันนับหนึ่งเก้าหมื่นสามราคาออนไลน์สิบพันออนไลน์เก้าหมื่นสี่พันนับหนึ่งเก้าหมื่นสี่พันนับสองเก้าหมื่นสี่พันบาทที่สามศูนย์ศูนย์หนึ่งห้าเก้าหมื่นห้าออนไลน์เก้าหมื่นห้าพันนับหนึ่งเก้าหมื่นห้าพันนับสองเก้าหมื่นห้าพันบาทที่สามศูนย์สามสามหนึ่งเก้าหมื่นห้าพันบาทราคาออนไลน์ค่ะ นับ สามใครค่ะ
ขายราคา เก้าหมื่นห้าพัน บาทที่ลูกค้าออนไลน์ไปหมายเลข สามศูนย์สามสามสามหนึ่ง สามศูนย์สามสามหนึ่ง ประมูลได้ไปราคา เก้าหมื่นห้าพัน บาทยินดีกับลูกค้าออนไลน์ค่ะ